ดวงใจสีขาวเป็นแง่มุมที่เขาหยิบเรื่องในวงการที่บางทีเราเข้าไปสัมผัสไม่ถึงนะครับ อย่างในวงการหมอหรือในวงการสาธารณสุข
เราก็คิดว่าประเด็นของเรื่องน่าสนใจ
พอจะทราบพอจะเห็นอะไรเกี่ยวกับการคอร์รัปชันมาเกี่ยวกับพวกหมอ ที่ทำคอร์รัปชันอะเรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะ
คนที่คอร์รัปชันเนี่ยเป็นคนที่คนเคารพอ่ะ
เพราะในต่างจังหวัดเนี่ยหมอในสายตาของชาวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเทวดา
ซึ่งอันนี้มันเป็นสะท้อนภาพความเป็นจริงของสังคมอย่างหนึ่ง
เขาวิพากษ์ วิธีการทำงานของคนในระบบ ซึ่งโดยปกติเราคงไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
เป็นเรื่องตอบแทนเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้เพราะคุณเป็นผู้น้อยกว่าแล้วเขาอยู่ในชั้นเหนือกว่า
แต่เราก็อยากให้ชาวบ้านเห็นว่า หมอก็เป็นคนเหมือนเรานั่นแหละ มนุษย์ก็มีสองด้านมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้าย
เนื้อหาแบบนี้ซึ่งคิดว่าถ้าทีวีไทยไม่ทำก็คงจะไม่ได้เห็นที่ไหน
คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าการที่เราจะเขียนเรื่องแฉ ไอ้วงการคอร์รัปชันแฉหมออะไรเงี้ยออกสื่อเนี่ยถ้าไปช่องอื่นเขาต้องแบนอยู่แล้ว แต่ทีวีไทยบอกโอเคทำได้เราก็แบบดีใจมากก็เลยรีบจับจุดเนี้ยมานำเสนอต่อสื่อทันที
ค่ะก็เป็นคนเขียนบทคนหนึ่งที่ขยันแล้วก็ทำรีเสิร์ชมาละเอียดมาก
มีคนใกล้ชิดที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายข้าราชการ
เจนี่เขาเป็นคนเปิดกว้างเขาพยายามจะเข้าใจตลอดเวลา ก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแบบเขาจะฆ่าอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่าเขามีความดีอยู่ตรงที่ว่าบางครั้งเขาฆ่าเสร็จแล้วเขากลับไปเขาจะโทรมาถาม เขาจะสงสัยอะไรเงี้ยเขาจะมีข้อที่เขาโทรมาถามอยู่เหมือนกัน
ตอนแรกเนี่ย ตัวละคร จะถูกเน้นไปที่ตัวละครหลักแล้วตอนหลังพอเราคุยกันโดยรายละเอียดแล้วเราก็รู้สึกว่าในเรื่องของการกระบวนการ โกงการคอร์รัปชันกันเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องน่าติดตามแล้วก็สนุกก็คิดว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นอันนึงของเรื่องนี้ที่วิธีการคอร์รัปชันของคนในองค์กรเขาทำกันยังไง เราไม่ค่อยได้แก้อะไรเขามากคือเรียกเขามาคุยแค่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นก็คือ อีเมล คอมเมนต์บทเป็นประเด็นย่อยๆเท่านั้นเอง
ตัวนางเอกตอนแรกเขาบอกว่า ให้ไปชอบเป็นพระเอกไหมชอบกับพระเอกอะพระเอกของเรื่องเดียวเราก็บอกที่จริงตรงนั้นมันไม่ใช่จำเป็นนะ แค่ว่าเขามาช่วยเนี่ย มันก็เป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งไม่ใช่ต้องมารักแบบส่งดอกไม้ให้กันหรือส่งช็อกโกแลตให้กัน อย่างนั้นน้ำเน่าแต่ถ้าหากว่าเขามาช่วยด้วยอะไรบางอย่างเนี่ยจิตต่อจิตเนี่ยถ้าเรา ตีค่าว่าตรงนั้นคือความรักมันเท่ากันไหมกับความรักการเห็นคุณค่า ให้มาช่วยโดยมีเหตุผลเรื่องความยุติธรรม
ก็ตัวละครหลักเลยอะค่ะคือเดียวก็จะเป็น main character คือเป็นตัวเดินเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
คุณลุงเป็นคนส่งจดหมายฉบับนี้ให้ผมใช่ไหมครับ แล้วทำไมคุณลุงไม่เตือนผมตรงๆล่ะครับ
เอาเถอะ คุณก็ระวังตัวไว้ก็แล้วกัน
ทำไมต้องระวังตัวด้วย
เป็นตัวละครที่มีคอนฟ lict ค่อนข้างสูงแล้วก็มีคอนฟ lict อยู่ทุกระดับทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อกับแม่เขา นะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหมอ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับตรวน
เขาน่าสนใจเพราะว่าเขาก็ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวล่ะแล้วก็คุณเจ๋เองก็สามารถเขียน background ออกมาให้ได้ ชัดเจนแล้ว ก็แยบยลพอสมควรแล้วก็ตอนท้ายเราก็ตามเขาไปเรื่อยๆว่าแล้วเขาต่อสู้ยังไงเพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง
มึงทำกับหมองี้ได้ยังไงหมอเขาช่วยชีวิตมึงไว้อะ
อะไรอะแม่
เฮ้ยจริงๆเลย
เราไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้ทำมาจากเรื่องจริง เราบอกว่ามันมีความเป็นไปได้มากๆและเหมือนกับเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ก็เหมือน โล่งนะคะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรสิ่งที่เพื่อนแม่หรือว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาอยากจะให้เราถ่ายทอดมากเขาก็มาให้ข้อมูลแก่เรามาช่วยกันบอกช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณทำอย่างนี้ได้ไม่สะดวกอีกต่อไปแล้วนะคุณจะต้องแบบ ทำตัวให้ซื่อสัตย์สักทีเพราะว่าเป็นข้าราชการกินภาษีประชาชนมาตลอด ค่ะ